ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าพระคำครับ วันนี้นะครับรายการเล่าพระคำจะพามาเจาะลึกพระธรรมสุภาษิตบทที่ 22 ซึ่งหลายคนบอกว่ามันเปรียบเสมือนคู่มือชีวิตตั้งต้นเลยทีเดียว คือวางรากฐานตั้งแต่เด็กจนโตเลย
ใช่ค่ะ และเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ก็มาจากซีรีส์ปัญญาจากสุภาษิตของเล่าพระคำเรานี่เอง เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจว่า ซีรีส์สุภาษิตเนี่ยคือเสียงของพระเจ้าที่รักและห่วงใยเราทุกคนจริง ๆ ซึ่งการวิเคราะห์ของเราก็จะยึดหลักการให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง เพื่อจะค้นพบหลักการสร้างชีวิตที่มั่นคงอย่างแท้จริงค่ะ
ครับผม แล้วพอเปิดมาข้อแรกนี่ก็โหกระแทกใจเลยนะครับ ที่บอกว่าชื่อเสียงที่ดีเป็นที่เลือกสรรมากกว่าทรัพย์สมบัติมากมาย คือในยุคที่แบบว่าความมั่งคั่ง ดูจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของหลาย ๆ คนคำพูดนี้มันสวนกระแสมากเลย มันทำให้ต้องกลับมาคิดเลยว่า เอ๊ะทำไมพระคัมภีร์ถึงจัดลำดับคุณค่าชีวิตแบบนี้
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันเหมือนเป็นแกนหลักที่กำหนดทิศทางของทั้งบทนี้เลย คือมันกำลังวางรากฐานของชีวิตที่อาจจะแตกต่างจากที่โลกส่วนใหญ่บอกเราโดยสิ้นเชิงเลย
อืม
เดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกกันดูดีกว่าค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มส่วนแรกกันเลยดีกว่าครับ รากฐานของชีวิต เรื่องของชื่อเสียง ความถ่อมใจ และความยำเกรงพระเจ้า คือถ้ามองแบบคนทั่วไป โลกจะบอกให้เราเก็บเงินก่อน สร้างความมั่นคงทางการเงินก่อน แต่สุภาษิตบทนี้กลับเริ่มต้นว่าให้รักษาชื่อเสียงกับความซื่อสัตย์ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เพราะทรัพย์สินอาจจะหมดไปได้ แต่ชื่อเสียงที่ดีหรือความน่าเชื่อถือเนี่ย มันจะติดตัวเราไปตลอด
ครับ
และในข้อที่ 2 ก็พูดได้น่าสนใจมาก ที่บอกว่าคนมั่งมีและคนยากจนมาพบกัน พระเจ้าเป็นผู้สร้างเขาทั้งสอง ประโยคนี้ในยุคโบราณนี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติความคิดเลยนะคะ
ปฏิวัติยังไงครับ
คือมันเป็นการทลายกำแพงทางชนชั้นเลยค่ะ มันบอกว่าคุณค่าของคนเราเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ฐานะ
อ๋อ
แต่ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้า
เข้าใจแล้วครับ พอคิดแบบนี้ได้ การมองคนอื่นก็จะเปลี่ยนไปเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วเหมือนข้อที่ 4 ก็เป็นบทสรุปที่ สวยงามมากของส่วนนี้เลย ที่บอกว่ารางวัลของความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้า คือทรัพย์สมบัติเกียรติและชีวิต
เป๊ะเลยค่ะ มันเหมือนเป็นสมการชีวิตเลย คือความถ่อมใจบวกกับความยำเกรงพระเจ้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ รากฐานของชีวิตที่มั่นคง แล้วก็จะได้รับพระพรอย่างแท้จริง ซึ่งนี่ก็เป็นหัวใจหลักของรายการเล่าพระคำเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ ทีนี้พอวางรากฐานแล้ว ก็เหมือนจะมีทางแยกให้เราเดินต่อนะครับ ในส่วนที่ 2 ที่พูดถึง 2 เส้นทางระหว่างคนฉลาดกับคนโง่ ผมชอบข้อ 3 มากเลยครับ ที่บอกว่าคนฉลาดเห็นภัยและหลบซ่อนตัว แต่คนโง่เดินดุ่มเข้าไปและรับโทษ พูดง่ายๆก็คือ คนมีปัญญาจะมองการไกล รู้จักเตรียมตัว
อือฮึ
ส่วนคนประมาทก็จะมองแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับกฎแห่งการหว่านและการเกี่ยว ที่อยู่ในข้อ 8 กับข้อ 9 เลย หลักการนี้ชัดเจนมากนะคะ ผู้หว่านความอธรรม ย่อมเกี่ยวความหายนะ
อืม
แต่ในทางกลับกันผู้ใจกว้างย่อมได้รับพระพร เพราะเขาแบ่งปันให้คนอื่น
มันเป็นหลักการสากลที่คือมันทำงานของมันจริง ๆ ในชีวิตเราเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือเหตุและผลที่ตรงไปตรงมา
แล้วในส่วนถัดมาผมว่าคำสอนเริ่มจะตรงไปตรงมามากขึ้นนะครับ เรื่องความยุติธรรม อย่างการที่บอกให้ขับไล่คนชอบเยาะเย้ยออกไป แล้วการวิวาทก็จะจบสิ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเน้นย้ำด้วยว่า พระเจ้าทรงรักคนที่มีใจบริสุทธิ์ และมีวาจาที่อ่อนโยน
แต่มีข้อหนึ่งที่ผมว่าหนักแน่นมากคือข้อ 16
ข้อไหนคะ
ที่บอกว่าผู้ใดกดขี่คนยากจนเพื่อเพิ่มทรัพย์ของตน ย่อมนำไปสู่ความขัดสนแน่นอน
โอ้โห ข้อนี้สำคัญมากค่ะ มันไม่ใช่แค่คำเตือนเรื่องศีลธรรมนะคะ แต่มันกำลังบอกว่าการสร้างความมั่งคั่ง บนความทุกข์ของคนที่อ่อนแอกว่าเนี่ย มันไม่มีทางนำไปสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนได้เลย
ไม่มีทางเลย
ใช่ค่ะ เพราะในระยะยาวมันคือการทำลายระบบ ทำลายสังคม สุดท้ายตัวเองก็จะไปไม่รอดอยู่ดี
เห็นภาพเลยครับ ทีนี้ผมสังเกตว่าตั้งแต่ข้อ 17 เป็นต้นไป โทนของสุภาษิตเปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นการสอนโดยตรงมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเป้าหมายของการเรียนรู้แบบนี้สุภาษิตตอนนี้ก็บอกไว้ชัดเจนเลย อย่างแรกเลยก็คือเพื่อให้เราวางความไว้วางใจในพระเจ้า ไม่ใช่ในตัวเอง
อืม
2 คือเพื่อให้เราสามารถพูดความจริงได้อย่างถูกต้องและมั่นใจและ
ครับ
3 ก็เพื่อเป็นเหมือนกรอบป้องกัน ไม่ให้เราหลงไปตามความคิดผิดๆของโลก
เป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างแก่นของชีวิตให้แข็งแรงจริง ๆ ครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่ 5 ที่เป็นเหมือนบทเรียนชีวิตภาคปฏิบัติเลย มีหลายเรื่องมาก ตั้งแต่เรื่องการปกป้องคนยากจนในข้อ 22 ถึง 23 ที่บอกว่าอย่าปล้นคนยากจน เพราะพระเจ้าจะทรงว่าคดีแทนเขา
ค่ะ ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะคะ แต่เป็นการประกาศความยุติธรรมของพระเจ้าเลย ว่าพระองค์ทรงยืนอยู่ข้างผู้ที่ถูกรังแกเสมอ
โอ้โห ฟังแล้วมีพลังมากครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่ใกล้ตัวมาก ๆ คือการเลือกคบเพื่อนในข้อ 24 25 อย่าคบคนโกรธง่าย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาอย่างเขา
อือหือ
คือเหตุผลก็เพราะว่าอารมณ์และนิสัยของเพื่อนเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อเรามาก ๆ เลย
มีอิทธิพลอย่างมหาศาลเลยค่ะ นักจิตวิทยาสมัยใหม่จะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า emotional contagion
Emotional contagion
ใช่ค่ะ อารมณ์มันติดต่อกันได้เหมือนเชื้อโรค ถ้าเราอยู่ใกล้คนขี้หงุดหงิดตลอดเวลา ไม่ช้าก็เร็วเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นไปด้วย
จริงด้วยครับ แล้วก็มาถึงข้อไฮไลท์ที่คนเป็นพ่อแม่น่าจะคุ้นเคยกันดี คือข้อ 6
จงอบรมเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป แม้เมื่อแก่ตัวลงเขาจะไม่พลากจากทางนั้น
ครับ
ข้อนี้เน้นย้ำเลยว่าการลงทุนอบรมสั่งสอนในวัยเด็กเนี่ยมันส่งผลระยะยาวไปตลอดชีวิตของคนคนหนึ่งเลย
แต่ผมมีคำถามนิดนึงครับ คือบางทีเราก็เห็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่ดีมากๆ แต่พอโตขึ้นก็อาจจะเลือกเดินทางที่ผิดไป
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นักศาสนาศาสตร์หลายคนมองว่าข้อนี้เป็นหลักการมากกว่ากฎเหล็ก
อ๋อ คือมันชี้ให้เห็นถึงพลังของการวางรากฐานในวัยเด็ก ว่ามันมีอิทธิพลสูงมากจริง ๆ แต่มันก็ไม่ได้ลบล้างเจตจำนงเสรีหรือ free will ของมนุษย์ออกไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการสร้างทางที่ดีที่สุดให้ แต่สุดท้ายคนขับก็ยังเป็นคนเลือกทางเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายส่วนนี้ได้สวยงามมากครับ ด้วยเรื่องความขยันในข้อ 29 ท่านเห็นคนที่ขยันขันแข็งในงานของเขาหรือไม่ เขาจะยืนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์
อืม
สรุปสั้นๆเลยว่า ความขยันคือประตูที่เปิดไปสู่โอกาส
ใช่ค่ะ มันคือบทสรุปที่บอกว่าเมื่อเรามีรากฐานความคิดที่ดี ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ผลลัพธ์สุดท้ายคือความเชี่ยวชาญ และความเชี่ยวชาญนี่แหละที่จะนำเราไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ขึ้น
โอ้โห เราเจาะลึกกันมาหลายประเด็นมากเลยครับในวันนี้ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าจะให้รายการเล่ามาคำลองสกัดข้อคิดสำคัญทั้งหมดจากสุภาษิตบทที่ 22 ออกมาเนี่ยครับ เราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าให้สรุปเป็นแนวทางปฏิบัติง่าย ๆนะคะ อย่างแรกเลยคือด้านการทำงาน ให้เราสร้างชื่อเสียงด้วยความซื่อสัตย์ไม่ใช่ทางลัด
ครับ
2 คือด้านการเงิน ให้หารายได้และใช้อย่างยุติธรรม ไม่เอาเปรียบคนอื่น
อืมสำคัญมากเลย
3 คือการเลี้ยงลูก ให้ลงทุนเวลาในการอบรมสั่งสอนอย่างสม่ำเสมอ เพราะนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณค่ะ คือให้ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจและยำเกรงพระเจ้าเสมอ
สุดยอดเลยครับ แสดงว่าชีวิตที่มั่นคงจริง ๆ เนี่ย ไม่ได้เริ่มต้นจากเงินในบัญชี แต่เริ่มจากคุณค่าในใจ และการเลือกเดินในทางที่ถูกต้องตั้งแต่วัยเยาว์
ถูกต้องที่สุดค่ะ เมื่อเรายำเกรงพระเจ้า ซื่อสัตย์ในหน้าที่ เมตตาต่อผู้อ่อนแอ แล้วก็อบรมคนรุ่นต่อไปอย่างถูกต้อง ชีวิตแบบนั้นล่ะค่ะ คือชีวิตที่มีคุณค่าและไม่สูญเปล่าในสายพระเนตรของพระเจ้า
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้เราเข้าใจสุภาษิตบทนี้มากขึ้น และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ ขอเชิญชวนให้กดติดตามรายการเล่าพระคำเพื่อรับชมตอนต่อไปในซีรีส์ปัญญาจากสุภาษิตนี้ด้วยครับ
ค่ะ และก่อนจะจากกันไป เรามีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ได้กลับไปคิดกันต่อนะคะ ในยุคที่ภาพลักษณ์บนโซเชียลมีเดียสามารถสร้างขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน สุภาษิตที่บอกว่า ชื่อเสียงดีน่าปรารถนายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เรากำลังลงทุนสร้างภาพลักษณ์ที่คนอื่นเห็น หรือกำลังสร้างชื่อเสียงที่มาจากเนื้อแท้ข้างในกันแน่คะ